สวัสดีจ้า พบกับช่องสวนทอฝันเกษตรวันหยุดอีกแล้วนะจ้า วันนี้นิเยาก็อาจจะใช้เวลาของคลิปยาวสักหน่อยเนาะ เพราะว่าจะมาพูดถึงเรื่อง เอ่อ ในช่วงวิกฤตอากาศร้อนของเดือนเมษาที่ผ่านมาเนาะว่า อย่างฝรั่งในสวนทอฝันนะคะ ได้รับผลกระทบอะไรบ้างเนาะ ตั้งแต่ต้นคลิปก็อยากขอกำลังใจพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตร ถ้าชอบอยากส่งกำลังใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำช่องหน่อยนะจ้า ในสิ่งที่นิยาวจะพูดต่อไปนี่อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดนะจ๊ะ มันอาจจะเป็นประสบการณ์เพียงแค่ส่วนหนึ่งของสวนทอฝันเนาะที่เจอมา แล้วก็เอามานั่งคิดวิเคราะห์ แล้วก็พอได้คำตอบก็นี่แหละมาอัดคลิปเพื่อบอกเล่าประสบการณ์ในสิ่งที่นิยาวได้เจอนะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ค่อยๆทบทวนแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กับสวนตัวเองดูนะจ๊ะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมด เออในช่วงอากาศร้อนที่ผ่านมาเนาะสวนทอฝันก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะคะ เรื่องแรกต้นฝรั่งที่มันเคย เอ่อโต แต่ว่าพอมันมันมีปัญหาเรื่องอากาศร้อนมากๆ ของสวนทอฝันใช้หัวน้ำหยดเนาะเนี่ยค่ะ หัวน้ำหยดแบบนี้ อันนี้คือเปลี่ยนหัวแล้วเหลืองๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเหลืองๆอันนี้คือหัวน้ำหยดของสวนทอฝันนะจ๊ะเอ่อตอนนี้เปลี่ยนแล้วเนื่องจากข้างในมันจะมีเขาเรียกว่าคล้ายๆเอ่อตัวแผ่นพลาสติกเนาะปิดกั้นวาล์วให้น้ำมันไหลตามจำนวนที่เราปล่อยนะเนาะเอ่อพออากาศร้อนมากๆพลาสติกเนื่องจากมันเป็นแผ่นบางๆ มันก็ไปอุดเหมือนมันมันโดนความร้อนมันยืดหยุ่นได้ มันก็ไปติดแน่นกับแผ่นพลาสติกข้างในทำให้น้ำไม่ไหลนะจ๊ะพอน้ำไม่ไหลมันก็เกิดผลแบบนี้เนาะอย่างต้นนี้น่าจะฟื้นคืน มันก็เหี่ยวเนื่องจากนี่เราทำงานประจำไม่ได้อยู่ทุกวันนะคะ อันนี้ต้นนี้ใหญ่เกินหัวนี่โปมือแล้วต้นนี้น่าจะรอดอยู่นะคะ แต่ผลกระทบก็คือใบมันก็จะเหี่ยวแบบนี้นะคะ แล้วลูกที่มันเคยติดนี่เห็นไหม มันก็จะเหี่ยวตามไปเลยเนาะ แต่เขาก็กำลังเนี่ยค่ะกำลังฟื้นตัวแตกยอดใหม่ ต้นนี้รอด แล้วมันก็มีต้นที่ไม่รอดเหมือนกันเนาะ อันเนี้ยคือปัญหาเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องน้ำ เพราะน้ำมันได้ไม่ถึง ต้นไหนมันก็ไปไม่รอด แล้วก็พออากาศร้อนมากๆ ที่นี่เรารับปากว่านี่เราจะห่อฝรั่ง มันก็ไม่สามารถห่อได้เอ่อตามที่นิยาวคาดหวังไว้ เนื่องจากพออากาศร้อนมากๆ เขาสู้ไม่ไหว เขาก็ต้องเนี่ยค่ะ ตัดเห็นไหมคะ มันก็จะร่วง ดอกที่มันกำลังติด มันก็สู้อากาศไม่ไหว มันก็จะร่วงแห้งนี่นี่นี่เหมือนอย่างอันนี้เลยนี่แห้งแห้งไป แห้งไปตามเวลาของมันเลยเนาะเนี่ย แล้วมันก็จะดีดตัวเองทิ้งเองนี่ นี่คือร่องรอย ส่วนที่มันควรจะเป็นหน่วย แต่ว่ามันไปไม่รอดเนาะ เนี่ยที่เราว่าเราจะได้ห่ออย่างนี้นะคะ หนึ่งช่อ สองช่อ สามช่อ ไม่รอดเลยเนาะ มันทนอากาศร้อนไม่ไหวเนี่ย แห้งติดแบบนี้เลย อันนี้ก็รอดูว่ามันจะรอดไหม เพราะฉะนั้นนี่เราก็ตอนแรกก็เครียดอยู่เนาะ ที่มันร่วงหมดทำให้มันไม่ได้ ไม่ได้ตามเป้าที่เราตั้งเป้าหมายไว้ แต่ถ้าเราทุกข์มาก เราก็จะไปต่อไม่ได้ ก็จะมัวแต่มานั่งคิดเสียใจเนาะ นี่เราก็เลยอ่ะช่างมันไม่เป็นไร ก็บำรุงต้นเข้าไป มันก็ใหญ่อยู่เนาะ นี่อย่างต้นนี้ก็คือใหญ่เกินนิ้วโป้งเราแหละ เดี๋ยวรอให้อากาศมันเย็นลงสักหน่อย เขาก็คงจะพร้อมเติบโตเนี่ย อย่างต้นเนี่ยเสียไปหลายช่อเลยเนาะ นี่ก็อีกช่อนึง เนี่ยที่มันคือมันเป็นเห็นไหมคะ ที่มันน่าจะออกมันก็ไม่ออกเนาะ แต่ว่าต้นเขาก็ยังดีดตัวขึ้นมาได้จากสภาพอากาศร้อน เอาตรงๆก็คือรอดเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ แต่ก็มีตายบ้าง ต้นไหนที่ตายก็ต้นที่ป่วยมาก่อนเนาะ ของสวนทอฝันที่ป่วยมาก่อนก็จะเป็นต้นที่มันเป็นราสนิม เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ วันนี้คนอาจจะเยอะสักหน่อย เพราะว่ากำลังจะทำเสาล้อมรั้ว ตัวนี้ก็รอดอยู่นะจ๊ะ รอด นี่ก็รอด จะพาไปดูเนาะ ต้นที่เหลืองๆ คือมันป่วย มันเป็นโรคมาก่อน อย่างต้นเนี่ย ตอนแรกคือไม่ป่วยนะ แต่พอแดดร้อนมากๆ มันสู้ไม่ไหวเนี่ย ใบมันก็จะเหลือง อันนี้จากทนแดดไม่ได้ ต้องรอดูว่าหลังจากที่อุณหภูมิมันเย็นลงแล้วฝนมันตกมันจะรอดไหม ถ้าไม่รอดก็เพื่อตัดปัญหาเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนี่เราก็จะขุดทิ้ง เราก็เปลี่ยนใหม่เนาะ เพราะว่าจะรอดไม่รอดดูยังไง นี่ ตัวนี้ก็กำกึ่ง อย่างตัวนี้น่าจะรอด ถ้ารอดคือต้นมันจะพุ่งเลย อันนี้เป็นต้นหลังปลูกเจ็ดเดือนเนาะ นี่ก็ร่วงทิ้งเหมือนกันนะจ๊ะ นี่หลายช่อ สามช่อนี่คืออากาศร้อนอยู่ไม่ได้ก็คือทิ้งไปหมดเลย เอาไม่เป็นไร ทำใหม่ คือต้นไม่รอด ป่วยจากราสนิมหรือเป็นเชื้อราเชื้อโรค มันก็จะเหมือนกับมันป่วยอยู่แล้ว พอมันเจอสภาพอากาศที่มันไม่โอเค มันก็ไม่พร้อมที่จะอยู่ต่อว่ามันสู้ไม่ไหวเนาะ ต้นนี้ก็เหลืองจ้ะ เห็นไหม มันจะกระเด้ง มันไม่ไม่โตไม่พุ่งเหมือนต้นเนี่ย อย่างต้นเนี่ยมันจะดูสมบูรณ์เนาะ พอมาดูตัวเนี่ยจ้ะ เนี่ยเหลืองอย่างเงี้ยต้องขุดออก นี่ด้วย นี่ก็ต้องขุดออก หนึ่งเรื่องน้ำเนาะ มีปัญหาเรื่องน้ำไหลไม่พอ มันก็แห้งเหี่ยว พอให้น้ำไปก็คือไม่ฟื้นเราจะไม่ทันตายไปหลายต้น สองต้นที่ป่วยมันก็จะเป็นใบเหลืองเนาะ แล้วก็ตาย ยาก็เพิ่งได้เอาออกนะจ๊ะเพราะว่าตอนช่วงที่อากาศร้อนมากๆการที่มียาอยู่มันจะช่วยปกคลุมทำให้แผ่นดินข้างล่างรอบๆต้นน่ะชุ่มชื้นมากขึ้นเนาะนี่ขนาดได้น้ำตลอดนะแต่เขาเนี่ยอย่างต้นที่จะรอดถามมาดูยังไงก็อย่างนี้เลยนะคะมันก็จะใหญ่อันนี้รอด อันไหนไม่รอดเราก็จะเอาออกเนาะก็หลายต้น อันนี้ก็ไม่รอด ถามว่าถ้าเจออย่างนี้ก็คือเอาออกแล้วส่วนต้นที่เหลือดูแลยังไงในส่วนที่เป็นราสนิมนี่เราก็จะฉีดไตรโคเดอร์มาผสมสารจับใบนะจ๊ะฉีดพ่นทุกอาทิตย์สลับกันกับบิวเวเรียเมทาไรเซียมหรือตัว บี ที ที่คาหนอนเนาะ หลังๆมาก็จะใช้ชีวพันธุ์เพิ่มก็คือเป็นพวกสารสกัดจาก เมล็ดสะเดากับน้ำส้มควันไม้ลองฉีดดูนะคะสลับกันคือประมาณอาทิตย์ละครั้งอ่ะก็จะฉีดสลับกันบางช่วงตัวนึงฉีดเช้าฉีดค่ำอย่างเงี้ยแต่ฉีดคนละรอบเนาะฉีดไปปุ๊บ สิ่งที่เห็นผลต่างหลังจากฉีดเอ่อสารสกัดสะเดากับน้ำส้มควันไม้ก็คือ หนึ่งแหละแมลงบางอย่างหายไปแล้วก็มดแดงไฟ นี่มันกันนี่มันร้อนมันก็ มดแดงไฟมันก็จะหายเนาะ ก็ ก็ฉีดไปนี่แหละ ที่นี่ถามว่า อากาศร้อนๆมากๆเนี่ย ฝรั่งที่ปลูกในสวนมันจะมีไส้แดงไส้แดงก็เป็นหงเปาซือก็หงจวนซือแล้วก็กิมจู อันที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือน่าจะเป็นไส้แดงแทบจะไม่รอดเลย รอดน้อยมากสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ก็ดูต้นไม่ค่อยแข็งแรง คง เนียวก็คงจะต้องรออากาศมันเย็นลงรอหน้าฝนเนาะ แล้วก็อาจจะย้ายออกหรือเปลี่ยนออกหมดการที่ถ้าเรามัวแต่เสียดายเราไม่ไม่เปลี่ยนออกเลยเนาะมันทำให้เราเสียเวลาไปด้วยเปล่าประโยชน์ต้นไหนไม่ใหญ่แล้วเรายังคงเอาไว้อยู่มันก็จะเหมือนกับ เราให้เขาอยู่ไปแบบเปล่าๆอ่ะมันก็จะเสียเวลาเราก็จะไม่ได้ผลผลิตตามเป้าเนาะถามว่าอันที่ห่อมันสมบูรณ์ที่สุดไหม อย่างอากาศร้อนๆน่ะห่อตอนลูกน้อยไปน่ะบอกเลยนะ แกะออกมาคือมันเป็นสีดำนะจ๊ะ เหลืองไม่สมบูรณ์เลย นี่เราก็จะไม่รีบเอาผลผลิตในช่วงนี้นะจ๊ะมันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้ทำยังไงก็ได้เพื่อรักษา ต้นพันธุ์ของเราให้มันอยู่รอดเนาะ ก็เหมือนชีวิตคนเรานี่แหละทุกคน อาชีพเดียวทุกวันนี้มันไม่พอก็ต้องมีอาชีพเสริมไม่อยากให้ท้อเนาะก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจสู้ต่อไป ลองทำหนทางที่หนึ่งที่สองมันไม่ได้ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะค่อยๆกลับมานั่งคิดทบทวนหาสาเหตุหาปัญหา แล้วก็ค่อยๆแก้ให้มันตรงปัญหาตรงจุด ก็คลิปนี้ก็อาจจะพูดประมาณนี้นะจ๊ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ นี่เยาก็จะสู้ต่อไป แล้วก็อยากส่งพลังแรงใจให้ทุกคนได้สู้ต่อ ไม่มีอะไรสำเร็จในครั้งแรกนะจ๊ะ นี่เยาล้มได้นี่เยาก็ต้องรีบลุกเหมือนกัน ถ้าเรามัวไปเสียดายกับอะไรที่มันเสียไป แต่เราลืมมองสิ่งที่มันมีอยู่ว่าเราจะใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่ายังไง มันก็จะเท่ากับเสียเวลาเปล่า ขอให้ทุกคนสู้ๆนะจ๊ะ สู้ไปด้วยกัน วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิยาวเลยจ้า ขอบคุณมากๆจ้า